ต้องบอกเลยชีวิตมีโอกาสว่าจะดีกว่าเดิมนะคนที่เกิดในวันเสาร์มีโอกาสว่าชีวิตจะดีกว่าเดิมมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอะไรอีกโอ้โห ใจดีคนวันเสาร์ใจดีทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อคนอื่นมาโดยตลอด บุญกุศลจากการที่คุณช่วยเหลือผู้คนทำบุญให้ทานสร้างบุญสร้างกุศลไว้อย่างสม่ำเสมอส่งผลให้คุณจะได้รับสิ่งดีๆในเร็ววันนี้และเป็นเรื่องดีๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นด้วย นะอะไรอีกอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณขอดูพลังงานนะโอ้โห แผ่ก้านสาขานะกิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตจะเจริญเติบโตงอกงามงอกเงยนะสิ่งดีๆแผ่ขยายกิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้อะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณสุดท้ายโอ้โห ชีวิตต้องบอกเลยนะมีโอกาสที่จะได้พักผ่อนบ้างแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะหนักเหนื่อยมาเยอะแยะมากมายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะแล้วก็ 1-15 ธันวาคมมันเหมือนกับอยู่ตัวนะได้พักผ่อนบ้างแล้วได้หายใจหายคอได้รู้สึกชื่นอกชื่นใจบ้างแล้วได้สบายบ้างแล้วนะขออีกสักหนึ่งใบนะคะขออีกสักหนึ่งใบ หมดแล้วความทุกข์ความโศกอะไรที่เคยผ่านมานะคะดูจากพลังงานตรงนี้คนที่เกิดในวันเสาร์ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าชีวิตกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะเป็นทางที่ดีขึ้นชีวิต happy มีความสุขมากขึ้นนะขอแค่คุณ โฟกัสไปข้างหน้าอย่าจมอยู่กับอดีตอะไรที่ผ่านมาแล้วช่างมันอะไรที่ไม่ดีผ่านไปแล้วช่างมันอย่าไปสนใจอย่าไปกังวลถึงอดีตอย่าไปกลัวอนาคตทำปัจจุบันให้ดีแล้วอนาคตจะดีมาก ถ้าเป็นเรื่องของการงานหางานอยู่ได้งานแน่นอนจ้ะ ไม่ต้องไปคิดถึงงานเก่าแล้วเพราะงานใหม่ดีกว่า ถ้าเกิดทำงานอยู่นะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้านะบุญกุศลหรือว่าความดีงามนะความรับผิดชอบที่คุณทำมาในเรื่องของการทำงานความรับผิดชอบการช่วยเหลือผู้คนอะไรต่างๆจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่าเห็นความสามารถเห็นความรับผิดชอบเห็นศักยภาพนะเห็นคุณงามความดีของคุณและอาจจะให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือว่าอาจจะให้โยกย้ายปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเนอะนะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเรียนมีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้มีคนคอยช่วยเหลือกัลยาณมิตรรอบตัวค่ะเพราะนั้นแล้วสอบผ่านสอบได้แน่นอนนะคะ ต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะผ่านได้แบบสบายอกสบายใจมีคนคอยช่วยเหลือเพราะนั้นแล้วคุณทำดีที่สุดแล้วไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำให้ดีที่สุดนะส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกลูกค้าลูกหาจะเข้าเยอะลูกค้าลูกหาจะเข้ามาเป็นหางว่าวลูกค้าจะต่อคิวยาวไปถึง 3บ้าน8บ้านนะต้องบอกว่าจะมีลูกค้าลูกหาเข้าเยอะมากนะค้าขายร่ำรวยค้าขายดีลูกค้าลูกหาเยอะนะมีคนเข้ามาอยากจะทำธุรกิจร่วมด้วยค่อนข้างมากนะมีโอกาสที่จะได้ขยายสาขาขยับขยายสาขาเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอะไรอะไรที่ก่อนหน้านี้รู้สึกติดขัดมันจะเริ่มอยู่ตรงอยู่ตัวนะเห็นแนวทางที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อย่างดีทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจหลับสบายแล้วก่อนหน้านี้อาจจะหลับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ1-15 ธันวาเป็นต้นไปต้องบอกว่าหลับสบายมากขึ้นสบายอกสบายใจอ่ะ การเงินต้องบอกว่าคล่องตัวนะมีโอกาสที่จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบหลั่งไหลไหลมาเทมาอะไรที่ผ่านไปแล้วไม่ต้องคิดนะอะไรที่ผ่านไปแล้วไม่ต้องคิดบางคนอาจจะมีโอกาสอาจจะติดหนี้เป็นหนี้เป็นสินเสียเงินเสียทองอะไรบางอย่างไปในอดีตอย่าไปสนใจอย่าไปคิดถึงให้มันผ่านไปนะอย่าไปดึงดูดเป็นพลังงานลบๆเข้าสู่ชีวิตอะไรที่มันผ่านแล้วผ่านไปโฟกัสปัจจุบันโฟกัสปัจจุบันนะวันนี้มีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมาโฟกัสขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วมันกำลังจะชวนเพื่อนเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอีกมหาศาลการเงินกำลังจะหลั่งไหลไหลมาเทมานะคนที่เกิดในวันเสาร์เนาะนะ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนคนต่างวัยคนเก่าๆหวนคืนมาเสียดายคุณเสียอกเสียดายเสียใจแล้วก็เพิ่งมารู้ตัวสำนึกได้แล้วและอยากจะมาขอคืนดีนะ หรืออาจจะเป็นคนต่างวัยก็ได้นะอาจจะมารู้สึกดีๆกับคุณเป็นไปได้อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยจะมีคนมาให้เลือกอีกเยอะอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจให้ใครคนใหม่ๆบ้างหรือเปล่าส่วนถ้าเกิดเงินงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ต้องบอกเลยยังไงก็ดีกันนะ ให้เวลาคุณและเขาในการเคลียร์พลังงานเคลียร์ความรู้สึกอารมณ์นิดนึงนะพออารมณ์ดีอารมณ์เบิกบานปรับจูนกันทำความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันหันหน้าเข้าหากันเดี๋ยวก็ดีกันจ้ะ แล้วกลับมาครั้งนี้จะดีกว่าเดิมด้วย ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็โอเคอยู่ต้องบอกเลยอาจจะมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสขอแต่งงานมีโอกาสมีลูกมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่เติบโตขึ้นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิม